สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวของเราจะพามาทำหมกปลาร้าใส่ไข่เรามาตำเครื่องแกงกันก่อนนะคะพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ไข่ ตำ
ก็ตักมาใส่ถ้วยแบบนี้เลยใส่ไข่ลงไปวันนี้เราใช้ไข่ไก่สองฟองใส่ชูรสนิดหน่อยเสร็จแล้วก็ใส่ปลาร้าสับลงไปได้เลยการปรุงของเราก็มีแค่นี้นะคะ
ใส่ ใส่ การ
คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันสมุนไพรข่าตะไคร้ใบมะกรูดเยอะๆนี่จะมีความหอมมากขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ใบแมงลักแล้วก็ผักชีลาวโรยด้วยพริกขี้หนูสวนลงไปสักนิดนึงส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ
ใส่ ขั้น โร คน
ก่อนที่เราจะนำไปห่อใบตองเรียบร้อยแล้วพร้อมห่อกันได้เลย
เสร็จ
เราก็จะตักใส่ใบตองห่อกันแบบนี้นี้เราก็ได้แค่สองห่อนะคะ
วัน
เราก็จะนำไปย่างเตาถ่านเราลืมถ่ายขั้นตอนการย่างนะคะ
เรา
ก็จะข้ามมาตอนที่สุกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาแกะดูกันความหอมมากๆเลยนะคะ
มี
เราไม่ได้กินนานแล้วนะเมนูนี้ดูข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ
แกะ
น่าทานมากๆทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ
ทาน
ผักลวกหรือว่าผักสดก็ได้นะคะอีกหนึ่งเมนูที่ค่อนข้างทำยากแต่ขอบอกอร่อยมาก
เป็น